ตกกระเทินว่าได้จับคันโซ่ ลงหนองบาสาด สิฟาดให้แห้งเอาปลาต้มก่อนงายพี่น้องเอ๋ย ตกกระเทินว่าได้เป็นเสือแล้ว ลายบ่ลายเขากะตู่ ฟ้าวไปหาขี้มินหม้อมาเติมแต้มเติมลายพี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับ ฮักผญาคำคมนะครับ ก็ยังอยู่มุมเดิมๆ มุมสวนหย่อมน้อยๆพอที่จะให้ เราได้เห็นวิวพร้อมกับผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้รจนาไว้ พอเป็นวิธีทางเป็นแนวทางในการทำงาน ซึ่ง ผญาบทนี้นะครับ ความหมายก็คือว่า ถ้าเราได้ลงมือทำอะไรก็ให้มันเต็มที่ เล่นก็เล่นเต็มที่นะครับ ถึงคราวทำก็ทำเต็มที่ ถึงทำจริงๆแล้ว มันก็จะประสบความสำเร็จ ก็เหมือนกับว่า ถ้าเรา ทำเป็นแล้วเนี่ย ทำคล่องแล้วเนี่ย คนเขาก็เข้าใจว่าเราทำได้เราทำดี เหมือนกับบทที่สองเขาบอกว่าตกกระเทินได้เป็นเสือแล้วไล่บ่ไล่เขาก็ว่า ก็หมายความว่าถ้าเราทำอะไร สุดยอดแล้ว เขาก็เรียกเราว่าช่าง จะเก่งไม่เก่งเขาก็บอกว่าช่าง เพราะฉะนั้น ควรจะรีบพัฒนาตัวเองให้ สมให้เหมาะสมกับที่เขาเรียก คือพัฒนาวิธีการทำงานของตัวเองให้ มาตรฐานมีคุณค่ามีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมกับเขายกย่องว่าเป็นนายช่างเป็นอะไร ซึ่งบทที่หนึ่งกับบทที่สองก็คือบทที่หนึ่งก็คือ ความหมายก็คือ จะทำอะไรก็ต้องทำให้มันจริงจัง ทำให้มันจริงจัง ตกกระเทินว่าได้จับคันโซ่ลงหนองบาสาบสิฟาดจนแห้ง เอาปลากินก่อนงายพูดง่ายๆว่าถ้าได้ลงมือทำแล้วถ้าไม่ประสบความสำเร็จ มันก็จะไม่ยอมแพ้จะไม่ย่อท้อต่อการกระทำนั้นๆก็ต้องได้ ผลที่ตามมาดีๆก่อน ถึงจะหยุดในการกระทำนั้นๆนะครับ บทที่หนึ่ง บ่งบอกถึงความพยายามนะครับ บทที่สองเมื่อจะพยายามเสร็จแล้วก็ต้องมีการต่อยอด พิพัฒน์วัฒนาหรือพิพัฒน์พัฒนาให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม